ตัวเมีย เป็นสาวแล้ว ใหญ่สุดเลย ตัวนี้ใหญ่มาก ใหญ่กว่าเพื่อน ยังไม่ลืมตาจ้ะ ตัวนี้จะอ่อนแอสุด หอมกะลอง เป็นเพิ่งกินนมเสร็จ เต้าที่เขากินนมแม่เขาเนี่ย เป็นเต้าที่น้ำนมมันไม่ไหล ก็เลยต้องให้กินนมชง นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเหมือนข้าวปั้นมากๆ ลูกสาวออกมาก่อน ขวางทำไมนี่ ตัดขนแม่มัน จะได้ไม่ร้อน เอาไป ไป ไป ไป